โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม saint seiya awakening นะครับ ก็วันนี้นะครับ ไม่รู้จะอัพคลิปอะไรนะครับ นึกคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูตัวละครนะครับ ที่ตกกระป๋องไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเผื่อใครนะครับ เด็กเด็กหน้าใหม่นะครับสำหรับคนที่เห็นเกมนี้น่าเล่นตัวละครสวยอยากกลับมาเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูสักห้าตัวละครแล้วกันนะครับ ที่ไม่ควรปั้นอย่างแรงนะครับ ในระดับ เอส เอส นะครับ ต้องย้ำเอระดับ S ดิไม่ใช่ เอส เอส ผมจะย้ำไปก่อนเลยนะครับว่ามีเอ่อเป็นตัวละคร S แล้วกัน โอเค พูดประมาณนี้แล้วกัน มี ห้า ตัวละครนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ไปกันครับ โอเคครับ มาตัวแรกเลยนะครับ เป็นแอเรียสมูนะครับ <laughs> เป็นวีรบุรุษที่น่าสงสารที่สุดนะครับ คือตอนเซิร์ฟที่เปิดมาใหม่ๆอ่ะ ตัวนี้ค่อนข้างจะฮิตใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แก้ทาง skill หมู่ได้ดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อก่อนนะสมัยที่แบบมีชากาเปิดตา ชากาเปิดตาคู่กับแบบโพไซดอนน่ะ บอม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 ใส่นะครับ แอเรียสมูนะครับ เป็นตัวที่ฮิตมากๆนะครับ ในการลง pvp มันคือมึงปล่อย skill หมู่มากูสวนด้วย ulti ที่แบบหายหมด <laughs> เมื่อก่อนผมโคตรชอบอ่ะ คือถึงขั้นปั้นหกดาวเป็นตัวที่สองอ่ะ คิดดูแล้วกัน ก็วันนี้นะครับ ตัวเนี้ยผมจะมาอธิบายเลยว่า มันไม่ควรอัพเพราะอะไรนะครับ คือตอนนี้ตัวละครเนี้ยกำลังจะมี awake เข้ามาใช่ไหมล่ะ แล้วการ awake ของเขาอ่ะ เป็นการแบบเขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนแปลง skill ในการตั้งโล่นะครับ ซึ่งสมัยนี้นะครับ ในการลง Galaxian War นะครับ แม่งโหดกันชิบหาย โหดในนะที่นี่คือ skill เดี่ยวโหดกันชิบหาย สามารถตีแบบ one shot kill ได้เลยอะแบบไอชูล่าอย่างเงี้ย แบบใครกะคานอนอย่างเงี้ย <laughs> เจ็บปวดผมบอกเลย แล้วแบบตัวละครที่เจอใน Galaxian War นะ ก็จะเป็นถ้าเป็นตัว control นะก็จะเป็นแบบตัวใบที่เป็น rank B อ่ะ แล้วก็เป็นแบบชากัดปิดตา แม่งใบทีแบบเหวอ แล้วแอเรียสมูเป็นหนึ่งตัวละครเลยนะครับ ที่ไม่น่าปั้นอย่างแรงนะครับ ต่อให้เอาไปลงแบบโหมด เนื้อเรื่องก็ไม่ควรเอาลงเด็ดขาดนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรปั้นเด็ดขาดนะครับจำคำนี้ไว้เลย ไม่ควรปั้นเลย โอเค เดี๋ยวไปตัวที่สองกันเลยไปกัน ตัวที่สองนะครับ ก็มาอยู่ที่มหาเทพเนบิวล่าชุนนะครับ เป็นชุนล่างที่ถอดคลอสนะครับ คือ skill ของเขาอ่ะ ค่อนข้างใช้ turn ในการโจมตีเปลืองสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย คือ skill ที่สองเนี่ยเป็นการเป็นการชาร์จเนบิวล่านะครับ เขาเรียกว่า Nebula Stream นะครับ แล้วทีเนี้ยการชาร์จ Nebula Stream เนี่ยวางใส่ศัตรูเนี่ย จะต้องสะสมให้มี stat เยอะๆด้วยนะ มันถึงจะเกิดผลเยอะที่สุด คือ skill สองเป็นการชาร์จ skill สามเป็นการปล่อยระเบิดออกมานะครับ คือพายุเนบิวล่านะครับ หรือ Nebula Storm นะครับ คือตัวเนี้ยผมบอกเลยสำหรับแบบคนที่เข้ามาเล่นใหม่อะ ถามว่าเปิดก็ยังเปิดเปิดได้ยากนะ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ควรจะเปิดได้ด้วยนะครับ พอเป็นตัวที่แบบสุดยอดแห่งความไร้สาระในการลงโหมด pvp นะครับ แล้วก็รวมถึงในโหมดของเนื้อเรื่องด้วยนะครับ คือผมบอกเลย rank A rank B อ่ะแม่งมีประโยชน์กว่าตัวนี้เยอะ <laughs> สำหรับคนที่อยากจะเอามาเล่นนะครับ ผมแนะนำนะครับ หยุดนะครับ หยุด หยุดในการปั้นด่วนๆเลยนะ ปล่อยให้มันสองดาวอยู่งั้นนะครับ หรือไม่ก็ <coughs> ตัวนะครับ หรือไม่ก็ปั้นให้มันเป็นสี่ดาวก็ได้ พอแต่ให้มันแบบ มี status เข้ามาในหน้าของเอ่อ สวนดอกไม้ เออ อะไรประมาณนี้ อัพสี่ถึงห้าดาวนี่กำลังดี แต่สำหรับผมนะ ผมหลอมทิ้ง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปตัวที่สามกันนะ ไปกัน ตัวที่สามนะครับ มาถึงมหาเทพไซเลนโซเลนนะครับ โอ้โห คือตอนเนี้ย ผมคิดว่าเร็วๆเนี้ยอาจจะมีไซเลนโซเลน awake มานะครับ แต่การ awake ที่เข้ามานะครับ มันก็ไม่ได้หวือหวามากมายอะไรระเบิดเถิดเทิงขนาดนั้นนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ห้ามปั้นเลยนะครับ เพราะ skill เขาอะหลักๆ คือมันการเป็นการทำให้แบบติด control หลับนะครับ ซึ่งสมัยเนี้ย ถ้าความแม่นยำของพวกท่านท่านมึงมึงเนี่ย ไม่ถึง น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ หรือว่าน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่สามารถทำให้เขาหลับได้เลยนะครับ หรือหลับลึกหรือหลับธรรมดานี่แหละ ไม่สามารถทำได้เลย เพราะว่าแบบ คือทั้งเอ่อ สเต status ที่ได้มาจากไอเขาเรียกว่าอะไรแกลเลอรี่ พวก คัมภีร์พวก อ่าคอร์ส ไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นคลังคอร์สอ่ะเออ มันค่อนข้างบวก stat พื้นฐานแบบ ต้านทานของผมอะสำหรับผมอะมีต้านทานสามสิบอะเป็นพื้นฐาน base มาก่อนเลยอะ <laughs> ซึ่งเยอะมาก คือถ้าไซเลนโซเลนเอามาเล่นน่ะ คือมึงต้องมีแบบเจ็ดสิบขึ้นน่ะ <laughs> ไม่งั้นแบบ ไม่มีคนหลับให้มึงหรอก <laughs> ต่อให้ awake ก็ช่างเหอะหลับหนึ่งตัวแน่ๆแต่แม่งก็แล้วไงอะ ไม่ได้ช่วยเลยมากมายเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปตัวต่อไปนะครับไปนะครับ ก็มาถึงตัวละครที่ ผมยังไม่เคยตั้งแต่ผมดูเซนเซย่าผมยังไม่เคยเห็นตัวนี้เลยวะผมอาจจะพลาดภาคไหนไปหรือเปล่าวะเออ ก็มาถึงตัวนี้นะครับพาโวศิวะนะครับ ผมไม่รู้นะว่าตัวนี้มัน จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า awake หรืออะไรหรือเปล่านะ แต่ณปัจจุบันนะครับ skill มันโคตรกากเลยนะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์ มันไม่ได้แรงอะไรมากมายด้วย คือ skill ของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการชาร์จ คล้ายๆกับเนบิวล่าชุนเลย คือกว่าจะโจมตีได้อะคือ คือมึงเสีย turn ไปแล้วสองสาม turn น่ะ แล้วการ pvp สมัยเนี้ย คือเขารีบปิด job กันไปตั้งแต่ turn สอง turn คือสาม turn ส่วนมากสาม turn turn ที่สี่นี่น่าจะรู้ผลกันแล้วนะ คือตัวเนี้ยผมบอกเลยโคตรไม่น่าเอามาลงเล่น pvp นะครับ สุดๆอะแบบสุดๆเลยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเป็นตัวสุดท้ายกัน โอเคครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ พระเอกของเรานะครับ God Cross เพกาซัสเซียนะครับ <coughs> God Cross เพกาซัสเซียนะครับ เก่งมากๆนะครับ เก่งสุดๆเลยนะครับ แต่นะครับนะปัจจุบันนะครับ ตัวดักทางของเขาค่อนข้างจะเยอะแยะมหาศาลเลยนะครับ ผมว่าตัวเนี้ย คือถ้าให้เล่นในแบบ patch ปัจจุบันนะ แม่งโคตรแบบสุดยอดของการหลอยถ้วยเลยนะครับเซย่าเบกาซัสนะครับ เมื่อก่อนเขาเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะ คือมันเวลาแบบบินทีอ่ะ โอ้โห มีมีเลือดตกยางออกกันแบบเลือดมิดหลอดเลยนะตัวเนี้ย แต่ปัจจุบันน่ะ status มันมันถูกแบบ up ไปเยอะกันมากๆแล้วนะครับ คอสเปกาซัสไอเนี้ยคอสคอสคอสเปกาซัสอ่ะค่อนข้างจะตก meta ไปแล้วนะครับ น่าสงสารมากๆเลยนะ ซึ่งตัวละครตัวเนี้ย เมื่อก่อนผมโคตรชอบเลย ผมเอามาเล่นทีแบบถ้าถ้าไม่ถูกแบนอ่ะ ผมมาลงทีไรชนะตลอดเลยนะ แต่ปัจจุบันอ่ะ คือมีทั้งสกะ ผมขาว มีทั้งโอ้โห มหาศาลตัวใบ แล้วแบบคือความเร็วของเขาปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เร็วกว่าตัวตัว control ที่เป็นแบบพวกตัวใบ rank B อะไรเงี้ย คือเจอปุ๊บจอด <laughs> คือเซย่าคอนเปกาซัสนะสำหรับสำหรับคนที่เล่นใหม่อะผมแนะนำเลยไม่ควร อันเรื่องอันดับแรกเรื่องแรกเลย คือมันลง pvp ไม่เก่งแล้ว อันดับที่สองนะ โคตรเปลืองสมุดนะครับ <laughs> คืออย่างน้อยมึงจะต้องมีแบบ เดี๋ยวนะเลเวลสองใช้หนึ่งเนาะเลเวลสามใช้สองเป็นสามเล่มละเลเวลสี่ใช้อีกสามคือจะต้องมีหกเล่มอะหกเล่มบวกกับอีกสองคือจะต้องมีสิบสองเล่มอะสมุดสีฟ้ามันถึงจะเก่งอะ <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วยนะ ไม่ได้เก่งขนาดถึงขั้นแบบเอามาใช้แบบตีรันฟันแทงเขาไปทั่วได้อะไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับโอเคครับ ก็พามาเมื่อกี้ผมก็พาไปดูตัวละครสำหรับห้าตัวละครนะครับ ที่โอ้น่าสงสารมากตก meta ไปแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะตก meta กันยาวๆเลยแหละ แล้วก็มีสองตัวละครนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ณตอนเนี้ยสองตัวเนี้ยมันตกเมตแล้วก็มีอีกสองตัวละครที่ผมไม่ได้พูดถึงนะ ซึ่งตอนนี้มันตก meta นะครับ แต่มันจะมา peak ในช่วงหลังนะครับ ก็คือตัวเอ่อแอเรียชิออนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเซย่าสอนทองคำนะครับสองตัวเนี้ยถ้าเข้ามาแบบในระบบ Awake นะครับสองตัวนี้จะโคตรโหดยิงโคตรโหดกระโดดยิงเลย คือมันโหดคือตอนเนี้ยตัวละครที่สามารถทำลายการเชื่อม damage เนี่ยแบบรับ damage แทนอ่ะก็จะมีจูนเนาะแล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นชิริวก็อดคอสคือตอนเนี้ยมันมีแค่ชูล่าไงที่สามารถจะทำลาย buff เหล่านั้นได้ อ่า นึกภาพออกใช่ไหม คือแล้วต่อไปเนี่ยจะมีตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไร แอเรียชิออนมาเข้ามาเนี่ย จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถมีความสับที่มีความสามารถแบบ อ่าชูล่าเลย โจมตีทะลุ หรือว่าแบบไม่สนการคุ้มกันของตัวละครใดๆทั้งนั้นที่เข้ามาคุ้มกันนะครับ ถ้าเข้ามานะผมบอกเลยชิออนผมจัดแน่ๆ แต่สอนทองคำเซย่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าสอนทองคำเซย่าก็แค่แบบ มันก็มันก็เก่งจริงๆนะสอนทองคำเซย่าแต่ว่ามันรับไป ให้เก่งขึ้นในเรื่อง damage กับโจมตีบ่อยขึ้นอะไรเงี้ย โจมตีได้เร็วขึ้นอ่ะ คือเก่งเร็วขึ้น แต่ว่า มันก็เก่งเท่าเดิม <laughs> มันคือจุดอ่อนของพวกดามตัว damage อย่างเซย่าสอนทองคำเนาะอันดับแรกเลยเรื่องเลือด แล้วปัญหาเรื่องเลือดอ่ะเป็นเรื่องสำคัญกับเซย่านะครับ คือถ้าเจอ คานอน หายล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สั้นๆสุดๆนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ก็ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับ ก็เม้นในใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปแนวไหนไง คือตอนนี้มันค่อนข้างจะไม่มีอะไรอัปเดตเนาะ ถ้าใครอยากให้ผมไปทำคลิปอะไรก็เม้นในใต้คลิปเลยนะครับ แล้วผมจะทำให้นะ ผมสัญญาผมจะทำให้ทุกคนเลยนะครับ ต่อให้เม้นเป็นร้อยคนนะผมก็จะทำให้ทุกคนเลยนะแต่ไม่รู้ว่าลำดับใครจะก่อนนะ เพราะว่าผมก็จะสุ่มไปอันไหนที่ทำได้ผมก็จะทำนะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ